สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 กรกฎาคม 2023 กันอีกครั้งนะครับ พระเยซูมาเพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า และนำของขวัญคือสวรรค์มาให้มนุษย์ทุกคน พระเยซูไม่ได้มาสอนให้คนพยายามทำความดี แต่มาเพื่อบอกทางให้คนนั้นได้เกิดใหม่ในวิญญาณ เป็นคนดีจริงๆได้อย่างไร ไม่ใช่มาสอนให้กระทำดีเพื่อเข้าสวรรค์ แต่ประกาศให้มารับของขวัญ คือสวรรค์จากพระเจ้า เลิกพึ่งพาความดีของตน แต่หันมาพึ่งในพระองค์ผู้เดียว พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากความพินาศในนรก เนื่องจากบาป ไม่ใช่เป็นพระผู้สอนบทบัญญัติหรือศีลธรรม เพราะวิญญาณของมนุษย์ทุกคนอยู่ในความตาย อยู่ในความบาป ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ตัวอย่าง คนหัวใจวายตายต้องการความช่วยเหลือ เพราะทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ ไม่ต้องการให้ใครมาสอน หรือแนะนำให้ทำอะไร เพื่อหลุดพ้นจากสภาวะนั้น ใช่หรือไม่ สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่ 5 วิธีในการป้องกันดูแลสุขภาพให้ดีจากโรคหัวใจ การออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่ดี แต่สิ่งที่เขาต้องการเร่งด่วนคือ การปั๊มหัวใจเขา กู้ชีวิตเขาขึ้นมาก่อน ช่วยให้เป็นขึ้นมาจากความตายก่อน แล้วค่อยๆฝึกสอนให้ทำทีหลัง ในพระธรรมลูกาบทที่ 4 ข้อที่ 16 ถึง 21 ได้บอกว่า แล้วพระองค์ พระเยซูคริสต์เสด็จมาถึงเมืองนาซาเรตที่ซึ่งพระองค์ทรงเจริญวัยขึ้น พระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาในวันสะบาโตเช่นเคย และทรงยืนขึ้นเพื่อจะอ่านพระธรรม เขาจึงส่งคัมภีร์อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะให้แก่พระองค์ เมื่อพระองค์ทรงคลี่หนังสือนั้นออก ก็ทรงพบข้อที่เขียนไว้ว่า พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับข้าพเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้ เพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจน พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาประกาศอิสรภาพแก่พวกเชลย ประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีก ปล่อยผู้ถูกบีบบังคับให้เป็นอิสระ และประกาศปีแห่งความโปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วพระองค์ก็ทรงม้วนหนังสือส่งคืนให้แก่เจ้าหน้าที่ แล้วประทับลง และตาของทุกคนที่อยู่ในธรรมศาลาก็จ้องดูพระองค์ พระองค์จึงเริ่มต้นตรัสกับเขาทั้งหลายว่า พระคัมภีร์ตอนนี้พวกท่านได้ยินกับหู ก็สำเร็จแล้วในวันนี้ พระเจ้าอวยพรครับ